อัปเดตงาน อันนี้เป็นจอ มิตซูบิชิไทรทัน ซึ่งลูกค้าเอารถไปวางเครื่องเป็น 3UZ ตัว 6 เกียร์ชิปโทนิก ตอนนี้ลูกค้าต้องการให้ หน้าจอสามารถแสดงผล เกียร์ PRND แล้วก็โหมดชิปโทนิก ตอนนี้เราเจาะหน้าปัดใส่ ช่องเป็นตัวบอก ตำแหน่งเกียร์แล้วก็เกียร์ shift อันนี้จะเป็นกล่อง control อ่าน CAN bus จาก ECU มาเป็น ส่งค่ามาเป็นจอ display ของหน้าจอที่เราใส่เข้าไป อาจจะลองเปิด อันนี้เปิดไฟเลี้ยงเข้าไปแล้ว ก็เดี๋ยวจะลอง ป้อนสัญญาณ CAN เข้าไปให้ แสดงผล อันนี้จะเป็นตัวสร้าง CAN ก็มี P R N แล้วก็โหมด D พอเข้าโหมด D เวลารถวิ่งก็จะเป็น แสดง การทำงานของเกียร์ เกียร์ 3 เกียร์ 4 ก็จะมี 6 เกียร์ ในโหมด manual โหมดเกียร์ shift ก็พอเข้าโหมดที่เกียร์ shift ก็จะแสดงผลเป็น manual 1 อันนี้หมายถึงว่าเรา shift เกียร์ที่เกียร์ 1 แล้วก็ 2 3 4 5 6 ก็สามารถให้ เครื่อง 3U 6 เกียร์แสดงผล ตำแหน่งเกียร์ ก็ test ก่อนที่เรา จะให้ นำไปติดตั้งในรถ ก็เจาะเข้าไปในช่องกลางของหน้าปัด มิตซูบิชิไทรทัน